นะคะขยะเกิดขึ้นจากเริ่มที่ตัวเรานะคะในการที่จะปฏิเสธการเกิดของขยะเปลี่ยนแปลงได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ลองลองสักนิดนึงนะฮะรับรองเลยฮะท่านนายกท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงใน
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับเป็น นะครับ แล้วก็เวทีที่สองที่สามก็ ติดตามถามไถ่ นะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับก็ได้
ผอ.กศน.อำเภอเขาฉกรรจ์ นิตาสมปองประมงอำเภอเขาฉกรรจ์ เขาฉกรรจ์แต่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็จะนะครับ สำหรับวิทยากรไม่ต้องฝึกแล้วเพราะว่ามีความเชี่ยวชาญความชำนาญอยู่แล้วเขาสามสิบแล้วก็โครงการกลุ่ม กลุ่มเลี้ยงไก่พื้นบ้านแล้วก็ตำบลพระเพลิงสามโครงการซึ่งก็ ส่งมาประชาชนเสนอจังหวัด เพียงแค่นี้และหลังจากที่ท่านผู้ว่า
นะครับผมวันนี้ผม นายประพจน์เป็นท่านะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งมาพร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านท่านปลัดจังหวัดท่านเส กองกำลังกลุ่ม มีหันให้ทำน้อยที่สุดในประเทศเพราะว่ามีโฉนดอยู่แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ ของของพื้นที่ของจังหวัดนะครับท่านกลางนะครับท่านตรวจการกองแรงงานจังหวัดท่านนะครับท่านโยธาธิการจังหวัดหลบอยู่ข้างหลังนะครับไปทางด้านสำนักเขตพื้นที่ขอโทษ พุทธ ทางหัวหน้ากลุ่มผังเมืองท่านสำนักพุทธขอสำนักพุทธท่านผอสำนักงานท่านกองประกันภัยนะครับท่านธนรักษ์สจ นะครับ ท่านพานิชที่เหลือจำไม่ได้ ผู้แทนของเกษตรนะครับแล้วก็ อีกท่าน นะครับถ้าสังเกตได้ที่แนะนำมาทั้งหมดเนี่ยก็คือมาเกือบครบนะครับของส่วนราชการของจังหวัดการบริการเนี่ย คล้ายๆกับโครงการที่เคยได้ยินนะครับหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนหรือโครงการสระแก้วสอนใจใจประสานให้โอกาสแก่คน ผมไม่ได้เรียนนะครับว่าแนวทางในการดำเนินการทั้งสองโครงการต่างๆมีการให้บริการขยายบริการให้กับพี่น้องประชาชนได้มาใช้บริการของบริการต่างๆที่เกี่ยวข้อง แต่เราทำดีนะฮะก็คือวนไปตามส่วนราชการต่างๆให้มีส่วนร่วม ในนามของกระทรวงในนามของกรมนะครับที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่วนกันไปนะครับผลัดกันเป็นเจ้าภาพได้กระดาษปากกาเขียนมาแต่เราลองดูก่อนว่าเอาวิธีโบราณ
กระดาษปากกาเขียนมาแต่เราลองดูก่อนว่าเอาวิธีโบราณ
แล้วมันจะ ที่ที่ที่ตกเจอแล้วลอกออกแล้วก็เอาขึ้นมา ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ต่อตะเคียนกำลังฮิต คือคือใบ้หวยว่างั้นเถอะเขาก็เลยวัดต่างๆ ก็จะเป็น